สวัสดีค่ะพี่น้องอันนี้อีกมุมหนึ่งด้วยจ้ะ วินดี้ดอกใหญ่ หอมหอมน้องแน่นจ้า <laughs> เอ็นนาได้น้องแน่นวันนี้ งามงามพี่น้อง ไปกินข้อมูลกล่องเยอะจ้ะอันนี้มาต้น อีกต้นหนึ่งนะจ้ะวินดี้ดอกใหญ่นะคะนะ เบิ้งพี่น้องกล้วยไม้ น้องจ้า กินกับกล้วยไม้เบิ้ง กอใหญ่ใหญ่พี่น้อง จ้ะพี่น้องจ้ะ งาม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 เดี๋ยวจิมผ้ายางเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า กล้วยไม้ นี่ดอกหน่อยดอกใหญ่นะพี่น้องเนาะ นี่งามขนาดพี่น้อง เนี่ยค่ะ งามหลายพี่น้องจ้ะ เพิ่งพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจน้ำจิ้มบ่จ้า พี่น้อง งามน้ำจิ้มบ่จ้ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งงามอีดีอีดอพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดได้งาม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  โอ้ยลูกหลานก็ได้เนาะเบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นหนวดฤาษีเด้อจ้าเด้อ นี่พี่น้อง ตอน ดงนี่เป็นกล้วยไม้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง นะคะพี่น้องจ๋า งามได้ นะคะ ต้นอย่างนี้โอ้ยจิ๋มกับสมาโมหูจักซื้อเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นอันต้นท่องกวาวกำลังหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ค่ะพี่น้อง งามบ่น้องยายกลม นี่ค่ะติมกับกล้วยใหม่นะ เป็นอหย่างที่ชอบพี่น้อง ชอบหลาย น้องจ้า <laughs> งามน้ำติ๋มบ่จ้างามน้ำติ๋มบ่ งามน้ำติ๋มบ่จ้าพี่น้อง โอ้ยแต่ติ๋มกับบ่หูจักชื่ออันต้นใหม่หลายเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง งามงามพี่น้อง แม่ พาแม่มาชมมาเที่ยวนะจ๊ะ <laughs> เจอกันอีกแล้ว
เจอกัน
<laughs> เจอกันอีกแล้ว <laughs> งามบ่ยาย <laughs> สวยไหมยายสวยไหม <laughs> โอ้ยได้พรีเซนเตอร์พร้อม
ดอกไม้สวยกัน
ดอกไม้สวย
สวยแต่ดอกไม้
หยอกยายเด่นนะจ๊ะเนาะ โอ้ยยายได้ลงคลิปเด้อจ้ะเด้อน้องเอาเฮ็ดคลิปเด้อนี่ น้องทำช่องเด้อจ้ะยาย อุ้ยงามเนาะยายเนาะ จะเอาภาษาอะไรนี่ สวยสวย อุ้ยงามอีดีจ้ะโอ้ขอโทษ สวยงามสวยงามพี่น้องจ้ะเบิ้ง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  น้อง พี่น้อง พี่น้องจ๋า จิมอยู่ในจงกล้วยไม้จิมกะโอ๊ตบ่ได้พี่น้องจ๋างาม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  เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บเลยจ้ะเด้อ นี่ค่ะต้นกวักนะคะ นางกวักโอ้ยสวยมากพี่น้อง พี่น้องจ๋าอันนี้ต้นเฟิร์นเลยจ้ะเด้อ ต้นเฟิร์นใหญ่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า พอจับในเด้อจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็บอกว่าห้ามจับ พี่น้องงาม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  งามหลายพี่น้องเลย พี่น้อง ไป่ะป่ะป่ะเตรียมผ้ายางพี่น้อง นี่พี่น้องจ๋า มาเที่ยวฟรีนะคะ คนมีกำหนดให้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าจิมก็เลยมาเก็บ อันดอกไม้งามๆมาฝาก นะจ๊ะพี่น้อง นะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะมีนี่ค่ะ โอ้ยจิมก็อันกล้วยไม้นี่ชอบชอบพี่น้อง อันนี้ต้นเฟิร์น อันนี้ต้นอย่างก็เนี่ย อ่า สับปะรดเล็กจิ๋วออกดอกพี่น้องจ้ะ เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง กล้วยไม้มีแต่ช่องามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะ พี่น้องงามหลาย สวยสวย มีต้นผัก สวยได้หลายพี่น้อง ตอนเพิ่นดอกก็คงงามนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ต้นมะฟูอันนี้ก็งามแต่พี่น้องอีกสีหนึ่งด้วยจ้ะ งามหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็น ว่าแม่นดอกอุ้ย ห้ามเข้าคน อันนี้ดอกสดด้วยจ้ะเด้อดอกจริงด้วยจ้ะพี่น้อง เบิ้งพี่น้องงามบ่จ้ะงามบ่จ้ะ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง สีขาวสีชมพูสีม่วง สีส้ม พี่น้อง งามหลายพี่น้องจ้ะ มันก็จะมีไอ้น้ำให้เนาะค่ะเนาะ ดอกใหญ่มากพี่น้อง ก็จะมี เทศบาลเก็บด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ สวยมาก <laughs> งามหลายพี่น้อง มันก็จะหดน้ำ หดน้ำให้ เพราะว่าเพิ่นต้องการน้ำเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะติ๋มก็ขอฝากคลิป อ่าติ๋มช่อง Tim channel สบายสไตล์น้ำในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ อ่าเพื่อนใหม่จ้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ติ๋มน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้าคลิปนี้พ่อแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาดอกไม้งามๆมาฝากงามพี่น้อง สี สีชมพูอมม่วงนิดนิดสีเหลืองพี่น้องจ้ะ งามงามพี่น้อง ห้ามจับ พี่น้องเอ้ย นะคะพี่น้อง อันฝั่งนั้นก็จะเป็นดอก ดินดี้ดอกใหญ่นะจ๊ะ